สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการกุศลและ รายได้เพื่อสาธารณประโยชน์
ทอดผ้าป่าบังสุกุลจีวรการแด่พระท่านเชิญผู้มีศรัทธา
เมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 10:39 น.กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับส่วนราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดสกลนครจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการกุศล วัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้กับกลุ่มเปราะบางทางสังคมทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีประพฤติดีบูรณะหอพระศาลพระภูมิตายายภายในหน่วยและจัดซื้ออุปกรณ์ชุดขยายเสียงเคลื่อนที่พร้อมอุปกรณ์ ได้รับปัจจัยเงินบริจาคจำนวน 335,523 บาท 67 สตางค์ในโอกาสนี้ได้รับเมตตาจิตจากพระครูภาวนาสุกุลธรรมหลวงปู่ขาวพุทธรักขิโต เจ้าวาดวัดป่าคูณคำวิปัสสนาบ้านกลางตำบลกุดไหอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครมอบปัจจัยจำนวน 120,000 บาทในการจัดซื้อชุดขยายเสียงเคลื่อนที่พร้อมอุปกรณ์จำนวน1ชุดรวมเป็นเงินปัจจัยที่ได้รับในการบริจาคครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 455,523 บาท 67 สตางค์โดยมีพระราชวชิรธรรมาจารย์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางรณิดาเหลืองธิติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ณอาคารอเนกประสงค์สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 บ้านรุ่งพัฒนาตำบลธาตุนาเวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
อลังการบริบูรณ์ทุกอย่างเหมือนกับแม่นางชื่อวิสาขาเข้าของเงินทองเนืองนองไหลมามีผู้อาสา เป็นบริวารมาฟังผมเล่าเรื่องเก่าเมื่อก่อนเป็นอุทาหรณ์เมื่อดึกดำบรรพ์ พระเจ้านันทราชองค์ราชัน เมื่อชาติก่อนนั้นเป็น กุดุมพี ท่านตัดไม้ขายแต่ไม่ทำลายป่าท่านเปี่ยมศรัทธาอยู่พระราณสีขายฟืนได้ตังพอประทังชีวีท่านเป็นคนดีไม่โลภอย่างเรา วันหนึ่งเข้าป่า มหาวิเวกเจอพระปัจเจกองค์พุทธเจ้านั่งเย็บผ้าอยู่ ที่เงื้อมเงา ในเงื้อมเขาแต่ผ้า ไม่พอผ้าที่จะทำอนุวาตนั้นยังขาดโอ้ บุญนอ แสนโสมนัสเดินลัดไม่รีรอเปลืองผ้าหุ้มห่อพันเอวเร็วพลัน แล้วน้อมถวายองค์พระปัจเจกแต่ไม่ขอเลขด้วยสมัยนั้น ไม่มีหวยเบอร์ให้เฮอเล่นกันและทั้งสองท่าน ไม่โลภไม่ร้อนแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์ทรงเอาผู้สาผ้าผ่อนทำอนุวาตที่ขาดอีกตอนเย็บเป็น จีวรเสร็จสมบูรณ์พลัน ผมขอรวบลัด ให้เร็วรีคันอุดุมพีตายจากชาตินั้นด้วยเดชะกุศลผลบุญผลักดันจงมาฟังกันตอนสองต่อ ไป